เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง ASICS Thailand ได้วางจำหน่ายรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า ASICS MagicSpeed ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้ชมการรีวิวของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันมาบ้างแล้วนะครับ โดยเฉพาะทางร้าน Run to Paradise ได้รวบรวมนักวิ่งถึง 8 คน 8 สไตล์ด้วยกัน มารีวิวรองเท้าคู่นี้กันอย่างจุใจเลยทีเดียว และในสัปดาห์นี้ครับ นักวิ่งคนที่ 9 อย่างผมจะมารีวิวรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่วางจำหน่ายพร้อมกับ ASICS MagicSpeed นั่นก็คือ ASICS HyperSpeed นั่นเอง และก่อนที่เราจะมาแกะกล่องและทดสอบวิ่งไปด้วยกัน เราไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ ก็ได้ชมตัวอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ASICS HyperSpeed ซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่มีประวัติและเรื่องราวน่าสนใจเลยทีเดียว และในครั้งนี้ผมต้องขอขอบคุณทางร้าน Run to Paradise ที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ และก่อนที่เราจะแกะกล่องชมรองเท้าวิ่งไปพร้อมๆกัน ตามธรรมเนียมของช่องของผมแล้วจะต้องชมตัวกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับโลโก้ ASICS ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กล่องนี้สีสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดของสินค้านะครับ ผมก็ยังเลือกไซส์ที่ 9.5 US เหมือนเดิมนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับอ้าวนับ 1 2 3 แกะกล่องไปพร้อมกันเลยครับ นี่รูปร่างหน้าตาของรองเท้า จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ สีสวยงามมากเลยนะครับ เอาให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นสีที่เรียกว่า Sunrise Red นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรองเท้านี้กันเต็มๆเลยนะครับ ขอจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งครับ และนี่ก็คือ ASICS HyperSpeed ซึ่งเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับที่มีประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของรองเท้าคู่นี้นะครับ เรามาดูรองเท้ากันแบบ 360 องศากันก่อนนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่หมุนให้ดูเลยนะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับนะฮะนี่คือส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านบนเป็นแบบนี้แล้วก็ ในส่วนของพื้นเอาโซนะครับดูโดยรวมแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ ASICS Metaracer เลยนะครับ ประวัติของรองเท้าคู่นี้มีประวัติที่ยาวนานมาพอสมควรเลย ถ้าเพื่อนๆอยู่ในวงการวิ่งเกินกว่า 5 ปีมาแล้วเนี่ยก็คงจะได้ยินชื่อเสียงของ ASICS HyperSpeed นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้น เขาใช้ชื่อเต็มๆว่า ASICS Gel HyperSpeed นะครับ เพราะว่ายังคงใช้เทคโนโลยีเจลที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทาง ASICS อยู่นะครับ แล้วก็ได้พัฒนามาถึงรุ่นที่ 7 แล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับ ซึ่งการเงียบหายไปในครั้งนั้นทาง ASICS ได้ทำการซุ่มวิจัยและคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าทาง ASICS เองตระหนักแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีเจลของเขาเนี่ยอาจจะไม่สามารถจะต่อกรกับรองเท้าแบรนด์อื่นๆได้แล้วนะครับ ก็เลยใช้เวลาวิจัยและคิดค้นเทคโนโลยีตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของแบรนด์ ASICS เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Guide Sole นั่นเองนะครับ ซึ่งเทคโนโลยี Guide Sole ก็ได้นำมาใช้ในรองเท้าวิ่งหลายๆรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Meta Ride GuideRide Evoride และรองเท้าวิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับทาง ASICS มากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระแสยาวนานมาถึง 1 ปีเลยทีเดียว นั่นก็คือ ASICS Novablast นั่นเอง และก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ทาง ASICS ก็ได้เสริมเขี้ยวเล็บเข้าไปอีก ก็คือการเสริมแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปในรองเท้าวิ่ง ซึ่งรองเท้าวิ่งคู่แรกที่ได้เสริมแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปนั่นก็คือ ASICS METARACER นะครับ แล้วก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาในปีนี้นะครับ ก็ได้เปิดตัวรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ที่มีชื่อว่า ASICS MetaSpeedSky และ ASICS MagicSpeed นะครับ ซึ่งก็เพิ่งได้วางขายไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ และรองเท้าวิ่งคู่นี้ทำไมถึงมารวมอยู่ในคอลเลกชันซีรีส์ของรองเท้าตัวท็อปด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีชื่อ Speed เหมือนกันนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีรองเท้าในซีรีส์ Speed อีกหลายๆคู่เลยที่จะวางขายในประเทศไทยนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ เรามาดูสเปคของรองเท้าคู่นี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นด้วยน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับ มีน้ำหนักเพียง 210 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเบามากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับ drop 5 ความสูงของส้นเท้า 21 มิลลิเมตรและความสูงของหน้าเท้า 16 มิลลิเมตร upper เป็นผ้า 2 ชั้น ซึ่งชั้นในทอด้วยเส้นใยสังเคราะห์ ส่วนชั้นนอกจะเป็น Engineer Mesh มีช่องระบายอากาศเต็มพื้นที่ยาวไปถึงในส่วนของ Heel Counter เลยทีเดียว Heel Counter จะมีแถบสะท้อนแสงทั้ง 2 ด้าน แล้วก็ความแข็งแรงของ Heel Counter ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะครับ คู่นี้นะครับ คนที่มีภาวะเท้าล้มทางด้านนอกก็สามารถที่จะสวมใส่ได้นะครับ ก็ถือว่าให้ความแข็งแรงนะครับ ส่วนคนที่มีเท้าล้มด้านในนี่ผมมองว่าตรงนี้ยังค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ ด้านนอกนี้จะแข็งแรงมากกว่านะครับ มาดูในส่วนของ heel cup กันบ้างนะครับ ก็จะบุด้วยฟองน้ำที่มีความหนา ส่วนตัวเนื้อผ้าค่อนข้างมีความสากพอสมควร คราวนี้มาดูส่วนของตัวลิ้นรองเท้ากันบ้างนะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะใช้วัสดุเดียวกับตัว upper เลย แล้วก็ในส่วนของตัวเชือกรองเท้าก็มีความยาวระดับหนึ่งนะครับ เชือกจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็ไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากนะครับ ก็ถือว่า บางกว่ารองเท้ารุ่นอื่นๆของแบรนด์ ASICS ก็ว่าได้นะครับ ส่วน insole ด้านในนะครับก็จะมีคำว่า ASICS อยู่นะครับ แล้วก็ insole นี้เขาแปะกาวไว้นะครับ ก็ ไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับ มาดูในส่วนของ midsole กันบ้างนะครับ โฟม midsole ตัวนี้ก็เป็นโฟม SPEVA ซึ่งมีความแน่นมากๆ ตอนนี้ผมลองบีบดูแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะมีความแน่นเลยทีเดียว จะมีความ นุ่มบ้างนะครับ ในส่วนของตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ก็พอที่จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างนุ่มพอสมควรนะครับ แต่โดยรวมบีบดูแล้วค่อนข้างแน่น แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยค่อนข้างคืนตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนของ outsole นะครับ ก็จะเป็นยางที่มีชื่อว่า AHAR จะมีความยืดหยุ่น แล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ถือว่าในลวดลายของยางนี่เขาออกแบบมาได้แบบสวยงามมากเลยนะครับ และนี่ก็คือสเปคโดยรวมของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ASICS HyperSpeed ต่อไปเรามาดูในเรื่องของเทคโนโลยีและการออกแบบกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยในส่วนของ Upper ก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่า Upper มีความนุ่มสบาย และก็มีความทนทาน และที่สำคัญระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของตัว midsole นะครับ ซึ่งเขาได้เพิ่มความสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกได้ดีด้วยนะครับ ในขณะที่เวลาเราวิ่งเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ และข้อที่ 3 ครับ เทคโนโลยี Glidesole นะครับ ก็จะช่วยให้การวิ่งของเราเป็นไปด้วยความราบลื่นไหลไปตามรอบขาของเรา และข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของพื้น outsole ที่ทำจากยางจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะพื้นผิวได้ดีทุกสภาพพื้นผิวเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการออกแบบนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับเขาถอดแบบมาจาก ASICS METARACER เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นแฝดรุ่นน้องนะครับ เพียงแค่ไม่ได้เสริมในเรื่องของแผ่นคาร์บอน และก็เรื่องของตัววัสดุที่เทียบเท่ากับตัวแฝดพี่อย่าง Metaracer นะครับ แต่โดยรวมการออกแบบก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ ดูสวยงามมากๆเลย โดยเฉพาะการนำรองเท้าคู่นี้นะครับมาอยู่ในคอลเลกชันสีที่มีชื่อว่า Sunrise Red นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะให้คะแนนนะครับเต็ม 10 นี้ผมถือว่ารองเท้าคู่นี้ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ ด้วยรูปแบบการออกแบบที่เรียบง่ายและลงตัวนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆน่าจะมีเก็บไว้ในตู้รองเท้าของเพื่อนๆเองเลยนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งครั้งแรกกันบ้างนะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้ให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เวลาเราสวมใส่เนี่ยทุกครั้งเวลาเราดึงลิ้นออกมา ปกติแล้วตัวเชือกมันจะคลายตัวออกง่ายนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้ตัวเชือกไม่ค่อยคลายตัวเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราต้องมาคลายเชือกเอง แล้วก็มาไล่ผูกเชือกใหม่ และอีกข้อหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆในการสวมใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ ควรสวมใส่ถุงเท้าด้วย เนื่องจากว่าในส่วนของลิ้นข้างในนะครับเขาไม่ได้เก็บขอบ ซึ่งวัสดุตัวลิ้นข้างในเนี่ยมันจะมีวัสดุที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์อยู่เนี่ยมันค่อนข้างมีความคม อาจจะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองแล้วรู้สึกรำคาญบ้างนะครับ ส่วนเรื่องของความนุ่มของรองเท้าคู่นี้นะครับ โดยรวมไม่ได้นุ่มมากนะครับ รองเท้าค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวแข็งพอสมควรนะครับเนี่ยผมจะลองพับรองเท้าคู่นี้ดูนะครับเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกับรองเท้าที่เสริมแผ่นคาร์บอนนะ มันเซ็ตตัวแข็งมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนตรงกลางเท้าไปถึงปลายเท้านี่ค่อนข้างที่จะมีความแน่นนะครับ ในส่วนของส้นเท้าเองเนี่ยด้วยความที่ว่าตรงนี้นะครับมันมีความเว้าอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาเราลงน้ำหนักลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนุ่มอยู่บ้างนะครับ แต่โดยรวมผมมองว่ารองเท้าคู่นี้จะต้องนำไป break in นำไปนวดสักระยะหนึ่งนะครับถึงตัวรองเท้าเองจะคลายตัวได้ดีขึ้นนะครับ คราวนี้ก็มาทดสอบในเรื่องของการตอบสนองด้วยการกระโดดและการดริลเข่าต่ำดูบ้างนะครับ ความรู้สึกนี้ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะไม่ได้มีความเด้งมากมายอะไรมากนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแน่นพอสมควร แต่สิ่งที่ประหลาดใจมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงที่รองเท้าคู่นี้ให้มานะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับตอนที่ผมลองทดสอบกระโดดดูแล้วที่ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ค่อนข้างที่จะให้ความมั่นคงได้ดีนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ในส่วนของฐานของพื้นเอาโซนี่เราจะเห็นว่ารองเท้าค่อนข้างที่จะมีความเรียวพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของส้นเท้านี่ค่อนข้างที่จะมีความแคบนะครับ ไม่ได้กว้างมากมายครับ แต่เวลาเราลงเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนยืน ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ให้ความมั่นคงได้ดีมากๆ ไม่ได้รู้สึกโคลงเคลงแต่อย่างใดเลย แล้วก็ในส่วนของหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ดูแล้วไม่ได้กว้างมากมายนะ แต่เวลาตอนกระโดดเนี่ยก็ให้ความมั่นคงได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปทดสอบวิ่งด้วยรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ไป ก็ได้ทำการทดสอบวิ่งครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ASICS HyperSpeed ด้วยระยะทาง 10 กิโลเมตรด้วยกัน ซึ่งในมุมมองของผมนะครับถือว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จัดอยู่ในประเภทรองเท้าอเนกประสงค์คู่หนึ่งนะครับสามารถสวมใส่วิ่งออกกำลังกายทั่วไปได้ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง Easy Run วิ่ง Tempo หรือจะนำไปลงคอร์ดก็ได้นะครับและก็ยังสามารถที่จะนำรองเท้าคู่นี้ไปใช้กิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับอย่างเอาไปเข้ายิมอะไรอย่างนี้ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของรองเท้าคู่นี้หลังจากที่ได้ทำการทดสอบวิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเชือกรองเท้านะครับเชือกรองเท้าอย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่าไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากมายดังนั้นเวลาผูกเชือกแน่นเกินไปมันจะรู้สึกค่อนข้างที่จะมีความตึงพอสมควรเวลาเราสวมใส่ออกเดินตั้งแต่แรกเลยดังนั้นก็ต้องมาปรับจูนในการผูกเชือกรองเท้าให้เหมาะกับความต้องการของเราที่จะให้รู้สึกสวมใส่ได้สบายคราวนี้มาพูดถึงความรู้สึกแรกที่ได้สวมใส่ออกเดินดูนะครับว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับในส่วนของตัวโฟมมีความแน่นมากๆเลยนะครับเวลาสวมใส่ไปแล้วก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นแต่ไม่ได้แน่นจนกระด้างจนเกินไปยังให้ความรู้สึกการยุบตัวของโฟมก็ยังพอมีให้ได้รับรู้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นคงค่อนข้างที่จะให้ความมั่นคงดีมากๆเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ไม่ได้รู้สึกโคลงเคลงแต่อย่างใดและในส่วนของ Guide Sole ก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเวลาเราเดินมันจะช่วยให้เรากลิ้งเท้าได้อย่างราบรื่นมากๆเลยมาต่อด้วยการทดสอบวิ่งครั้งแรกกันเลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีความหวั่นใจพอสมควรเกี่ยวกับความแน่นของตัวโฟมนะครับแต่พอได้นำไปวิ่งจริงแล้วกลับรู้สึกว่าตัวโฟมมันไม่ได้กระด้างนะครับคือเวลาลงเท้าอาจจะรู้สึกแน่นแต่การดูดซับแรงกระแทกของรองเท้าคู่นี้ค่อนข้างที่จะดูดซับแรงกระแทกได้ดีและในการทดสอบวิ่งด้วยความเร็วที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับยกตัวอย่างเวลาเราวิ่งช้านะครับด้วยความเร็วประมาณ pace 7 pace 8 ตำแหน่งที่เหมาะสมในการลงเท้ามากที่สุดก็คือในส่วนของหน้าเท้าเพื่อให้เทคโนโลยี Guide Sole ได้ทำงานอย่างเต็มที่พอเราเพิ่มความเร็วมาอยู่ในระดับ pace 6 การกลิ้งเท้าก็ยังคงเป็นไปด้วยดีอยู่แต่มันขาดสีสันไปอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเด้งของรองเท้าเนื่องจากตัวโฟมค่อนข้างมีความแน่นอยู่นะครับทำให้เวลาเราเพิ่มความเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้พละกำลังพอสมควรแล้วก็คงไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความเร็วที่มากกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น pace 5หรือ pace 4นี่ผมมองว่าถ้าใครที่จะวิ่งด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับจะต้องเป็นคนที่มีพละกำลังและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการตอบสนองของรองเท้าคู่นี้กันนะครับว่าให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างในแต่ละพื้นผิวนะครับก็คือพื้นผิวลาดยางมะตอยพื้นผิวคอนกรีตแล้วก็พื้นกระเบื้องนะครับซึ่งในแต่ละพื้นผิวค่อนข้างที่จะให้ความแตกต่างกันพอสมควรส่วนตัวผมมองว่าพื้นผิวลาดยางมะตอยค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นพื้นผิวคอนกรีตแต่ในส่วนของพื้นกระเบื้องผมรู้สึกว่าอาจจะตอบสนองได้ไม่ค่อยดีเวลาวิ่งเร็วก็จะรู้สึกไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ส่วนเรื่องของการยึดเกาะก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของยาง AHAR ที่มีความยืดหยุ่นก็เลยทำให้การยึดเกาะในแต่ละพื้นผิวนี้ค่อนข้างยึดเกาะได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวมาดูตัวยางกันนะครับหลังจากที่ได้ทดสอบวิ่งครั้งแรกไปแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ถือว่าทนมากๆเลยนะครับสำหรับยาง AHAR ของ ASICS นะครับเวลาเราซื้อรองเท้ามาใหม่ๆเราจะสังเกตเห็นพื้นผิวของยางนะครับที่มันจะเป็นจุดเล็กๆแล้วก็เวลาเราวิ่งไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการสึกให้เราเห็นนะครับแต่ของ ASICS HyperSpeed คู่นี้แทบไม่มีอาการสึกให้เราเห็นเลยนะครับหลังจากที่เราวิ่งผ่านไป10 กิโลเมตรแรกก็ถือว่ารองเท้าคู่นี้นะครับมีพื้นยางที่ค่อนข้างทนทานมากๆเลยนะครับดังนั้นคงไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของการใช้งานกว่าจะสึกนี่คงใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องของการระบายอากาศนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ได้อมความร้อนแต่อย่างใดเลยอย่างที่เราสังเกตนะครับก็ในส่วนของ upper นี้จะมีช่องระบายอากาศเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราสวมใส่วิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับตัวผ้านี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันยืดกว่าเดิมด้วยก็เลยทำให้การระบายอากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่ได้อมความร้อนแต่อย่างใดเลยครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ตอบโจทย์ในการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะการนำมาสวมใส่ในการซ้อม ไม่ว่าจะเป็นการซ้อม Easy Run Tempo หรือว่าจะนำไปลงคอร์ดก็ได้นะครับ และสามารถที่จะวิ่งได้ทุกๆความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของราคาครับ ราคาจับต้องได้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่ 3,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรองเท้าคู่นี้ครับ ASICS HyperSpeed ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไป ก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆได้สามารถตัดสินใจในการเลือกซื้อเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ที่ร้าน Run2Paradise สมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Run2Paradise ที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ทดสอบในการวิ่งครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณหน้าที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไป ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ